มาเจ้า วันนี้จะปามากินไข่ลูกเป็ดเวียดนาม กึดอยากแหมแล้วนี่ งามงามนี่ สั่งกับเพจอะอย่างก็น้องแพทนะ กินกับแพทชาแนลอีหรือเปล่านี่เจ้า อันนี้เปิ้นแถมน้ำจิ้มมาหื้อตวย มาเจ้า กึดอยากบ่ได้กินเมิน ผักแพวเหมือนเดิม ผักเครื่องเคียง ไข่ขาว อันนี้กินได้ บ่ค่อยแข็งปานใด ผักหอมป้อมมันเฮา ไข่เหลืองมันๆ งามๆ สวยมาก อีต้องติเป็นไข่ขาว บางหน่วยก็แข็ง บางหน่วยก็กินได้ งาม อันนี้โดนไข่ขาว แข็ง กินไข่ กินได้หน่วยสองหน่วย กัดมา หันมาค้นเบิ่งสิอืม กินเป็นห้าเป็นสิบหน่วย กิน แบบ ยังงาม แกะให้ดู แกะชิ้นส่วน เอ้ยไข่เหลือง อันนี้ไข่ขาวตรงนี้จะแข็ง แกะสู่ดูมันจะแข็งอยู่น้อยหนึ่งเนี่ย แข็งแต่กินได้ บางคนมันก็มักกิน ผักป้อมเมืองมันเฮา อันนี้เริ่มเป็นตัวอยู่ตั้งใน อืม กล้องอย่างไม่เป็นสีมืดๆ อืม อืม กินหลายก็กัด อันนี้ขนาดมีไข่หกหน่วย กินไปสี่ แต่ล้ำ มาล้ำต้องไข่เหลืองเนาะมันมันหนึบหนึบ บ่ไหวกินได้แต่เอีย ทำที่หน่วย มันลงมาได้แล้วแต่หรอกกัด อิ่ม ลาปี้ลาน้องไปแล้วเจ้า คลิปนี้ มากิ๋นไข่เป็ดเวียดนาม ไข่ลูกก็ว่ากั๋นไปเนาะ ไข่ฮ้างฮัง สู่ปี้สู่น้องดูเจ้า ลากั๋นไป เอ้ย ลากั๋นไปก่อนนะเจ้า คลิปหน้าเกิดปะกั๋นใหม่ ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า